เป็นจังได้สามีนามาอยู่บ้านโคกเฮาม่วนบ่
ก้นหมอ เรือน้องๆคนก้นหมอพี่น้อง
ยากหั้นนะ
เพราะว่าพูดบัดไกลแน่ครับ
แมน
กระขาดคู่แน่เนาะ
แมนแมน ก็เลยกลับมาบ้านเฮา
เสียดายแต่บ่ตาตอนเพิ่นสอนนะ
โอ้เป็นจังได้มินตาแซ่บบ่ลูก แซ่บโอ้โห พิเศษพิเศษ อ๋อแซ่บบ่ลูกน้องเกี้ยงได้แซ่บบ่ล่ะ แซ่บยกโป้เลย มินตาว่าแซ่บว่าสั่นสบายดีปะโอ้ยกโป้ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสู่คนทักทายสบายดีคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้แม่น้องมินตามาเปิดคลิปอยู่ที่โรงเรียนเนาะก็คือโรงเรียนประถมบ้านโคกประวายโรงเรียนที่แม่น้องมินตาสอนแหละพี่น้องเอ๋ยก็พอดีว่ามื้อนี้เนาะมีทีมงานบอต้าเพิ่นสิเข้ามาเลี้ยงอาหารกลางวันให้น้องๆนักเรียนพี่น้องเอ๋ยก็มีต้มข้าวเปียกน้ำแน่ว่าซั่นเนาะ จังใดกะแม่น้องมินตากะต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทีมงานบอต้าที่เข้ามาเยี่ยมยามโรงเรียนในมื้อนี้จังใดกะขอให้เพื่อนอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อจังใดกะ แม่น้องมินตาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศนำกันพี่น้องเลยเพราะว่าตอนนี้น้องๆนักเรียนเพิ่นกลับไป นั่งท่าเนาะหรือว่ากำลังพากันกินข้าวเปียกอะไรพี่น้องเลยจังใดกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปติดตามรับชมนำกันเด้อ ตอนนี้ทีมงานน่ะนะบอต้าพี่น้องเลย เพิ่นก็ได้แจกเนาะกำลังแจกข้าวเปียกให้น้องๆนักเรียนอยู่พี่น้องเลยพร้อมด้วยทีมงานของเพิ่นหลายๆคน เป็นทีมงานบอต้าเนาะลงมามาเนี่ยจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามา เลี้ยงอาหารกลางวันให้น้องๆนักเรียนมาเนี่ยพี่น้องเลยจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ แล้วก็พร้อมด้วยทีมงานบอต้าที่เข้ามา เลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆนักเรียนในวันนี้เนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเลย จังใดก็ บรรยากาศวันนี้ปู้พี่น้องเลย บ่ค่อยเป็นใจบันไดเพราะว่า ลมแห้งขนาดพี่น้องเลยเมื่อนี้ ก็ขนาดว่าพากัน สีดน้ำใส่อะไรได้นี่พี่น้องเลย จังใดก็ แม่น้องมิตาสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งใกล้ๆเนาะเข้าไปหาทาง เพิ่นกำลัง ตักข้าวเปียกอยู่ตอนนี้พี่น้องเลย
โอ้ยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อบอต้าพร้อมทีมงานโดย โอ้จ้ะ
เฮ้ยสบายดี
โดยสบายดี
เอ้ยผู้เพิ่นเนาะพี่น้อง
มื้อนี้ทีมงานน่ะนะบอต้าจัดเต็มมาคักกะลีพี่น้องเลย
ให้น้องๆนักเรียนเพิ่น
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อบอต้าเด้อ
ยโดยเนาะ
โดยพร้อมด้วยทีมงานเด้อบ่สุขุสุคนเด้อ
โอ้ยโดยโดย
บ่จิตเนาะแล้วก็
จิตนี่เคยเป็นศิษย์เพิ่นได้
<laughs> เลยแต่ก่อนเพิ่นก็ได้ไป
โดย
อันน่ะเฮียนน้ำอยู่ห้องเฮียนมศบันพีเนาะแต่ก่อนเนาะ
อาจารย์
โดย
แต่ว่าตอนนี้นะกลับมาสอนอยู่นี่ครับ
แม่นมาสอนอยู่บ้านเฮามันเที่ยวยากค่ะนะ
เพราะว่าจะพูดบัตรไกลแน่ครับ
แม่น
จะขาดครูแน่เนาะ
แม่นแม่นก็เลยกลับมาบ้านเฮา
เสียดายแต่บ่ต้าตอนเพิ่นสอนนั่นมองบ่ดีปานใดท่านน่ะได้เป็นครูคือกัน โอ้บ่ต้า
เออบ่ต้าเพิ่นเฮียนเก่งโพดพี่น้อง
ใช่โอ้ย
โอ้ย
เอาเนาะ
เลย
บ่อยากว่าหัวไปน้ำ
ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจังใดก็ได้ ขอให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคน
มักแท้ๆได้
โดย ให้ร่ำให้รวยไปเรื่อยๆเนาะให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้อทางผู้ใหญ่ใจบุญก็ดี โดยพร้อมด้วยทีมงาน พร้อมด้วยทีมงานเพื่อนพี่น้องเลย
คือบ่ว่างเดี๋ยวค่อยว่า เอาเนาะ
ป้าตอนนี้ก็น้องๆนักเรียนกำลังขุนเขียวกินข้าวเปียกพี่น้องเลยกำลังตักข้าวเปียกอยู่เนาะทางอ่ะนะ
เปียกความเปียก
ครูเฮาช่วยเพิ่นน้ำแน่แล้วก็มีทางสาวเมแล้วก็สาวมีนาพี่น้องเลยเนาะจ้ะสบายดีเด้อสาวเมเด้อสาวมีนาโอ้ยเห็นแต่ในคลิปได้สาวมีนาเนี่ยเป็นจังได้สาวมีนามาอยู่บ้านโคกเฮามวนบ่
กดหมอเรือน้องๆคนกดหมอพี่น้อง
คนหมอกเอาจะคอยมันได้ตอนไลน์นี่
ต้องขอขอบคุญขอบคุณทีมงานบอต้าหลาย ๆ พี่น้องเลย
คนหมอเนี่ยเข้มไหนเพิ่นเนาะ
โอ้น้องๆได้เขียนกับพากันดีใจเนาะกับแต่โดนสมควรแล้วที่เพิ่นบ่ได้กินอาหารกลางวันหั้นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปีนี้ก็เฮาก็แจกอาหารกลางวันก็แต่ต้นๆปีพี่น้องเลยเนาะถือว่าบุญหลายมื้อนี้เนาะก็มีทางทีมงานบอต้าเพิ่นพร้อมด้วยทีมงานของเพิ่นเนาะที่เข้ามาทางโรงเรียนเฮาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจังใดก็ได้ โอ้เป็นจังได้มินตาแซ่บบ่ลูกแซ่บโอ้โห พิเศษพิเศษอ๋อแซ่บบ่ลูกนกเกี้ยงได้แซ่บบ่ล่ะแซ่บยกโป้เลย มินตาว่าแซ่บว่าสั่นสบายดีปะโอ้ยกโป้ <laughs> ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายใจบุญเด้อโดยมินตาว่าแซ่บพี่น้องเลยเด้เนาะ โดย เอากินกินลูกหล่ะกิน แซ่บโดยแซ่บโอ้แซ่บแซ่บกินกินลูก ป้า
เด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ ยังน้อยหนึ่งเนาะ โต
แม่ครูแล้วจะเอาน้ำก้นหม้อนี่บัดนี้
เป็นจังไดลูกแซ่บบ่ แซ่บ
เบิดเลยเด้อบัดนี้เด้อ
อ๋อ
แม่ครูเอาได้
เบิดสามถ้วยพูโอ้ยจะมากินหลายแท้ลูก เป็นจังไดแซ่บบ่ลูกทั้งนี้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ปอกแปก ถือว่าน้องๆนักเรียนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะได้กินต้มข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย ถือว่ายิ้มน้ำสำราญเนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใสน้องๆนักเรียนแต่ละคนพี่น้องเอ้ยเป็นจังได๋แขก อิ่มบ่ลูก โอ้ อาณาปากบ่ออกเลย <laughs> เงือกหัวอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย บอกคักแต่ลมนี่แหละพี่น้องเอ้ยมันง่ายขี้ฝุ่นเนาะ บรรยากาศบ่ค่อยเป็นใจปานใดแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ จังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดกับพี่น้องเลยเนาะ โหทางนั้นก็ทีมงานบอต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มาหลายหลายคนมื้อนี้ แม่น้องมินตาเนาะ ก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ทีมงานบอต้าเนาะที่เข้ามา โรงเรียนมื้อนี้แม่น้องมินตาก็บ่ฮู้สิขอบบุญขอบคุณจังใดพี่น้องเอ้ย ก็มีแต่ข้าวหมวยพรไส้แหละเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยสุขภาพเข้มแข็งตลอดไป แต่ละถ้วยนี่ถือว่าเบิดเลยพี่น้อง ถือว่า เก็บท่อนกันนะลูกเด้ออย่าไปถิ่มทั่วทีบเด้อ ซ่อนกันซ่อนกันไว้เออซ่อนกัน
โอ้ยงูกูบ่ได้พอเจ้า
จึงได้บ่ต้า
ว่าเพิ่นว่าสิบ่ลองแห้งอยู่เฮ็ดแหว
เออ <laughs> กินข้าวเปียกแล้วสิร้องแห้งกันบ่ลูก
ไอ้อิ่มแล้วมันคือตึงตังฮะ อ๋อ เนาะพี่น้องเนาะใหญ่กว่าหมู่ได้สองคนเพิ่นนี่
แม่นเพิ่นขี้ไล่กระโต
แต่ว่าอายุนี่แต่บ่ทันหลายติ
บ่ อันอยู่ห้องป.1
แต่ว่า บ่แล้วก็โรงเรียนนี่นะมีแต่เด็กน้อยหลายเนาะ
แม่น
อยู่นี่เด็กน้อยหลายพี่น้องเอ้ย
ก็
ฮะ
<laughs> มาเพิ่มมันคือสิลายเขาอยู่
น้อยก็น้อยในท้องนี่แหละเนาะ
<laughs> นะ คุณ
เด็กน้อยหลายปีเนาะมาเด้อน้อง
วันนี้แม่ครัว
อิ่มเบิด
ทั้งเป็นเอื้อยเลี้ยงทั้งเป็นแม่ครัวมานี่ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอบใจแม่ครูกันมาซอยเพิ่นก็ซอยหลายอย่างเลยเนาะ
<laughs> เลย ขอบคุณขอบคุณหลายๆมาเลี้ยงอาหารน้องๆเพิ่นมานี่ เพิ่นก็ดีใจได้บ่ได้กินแต่โดนแล้วว่าซั่น
ยันบ่อันยันน้องๆมันบ่แน่เนาะพี่น้อง
แม่น
เก่งๆตบมือตบมือ
ดีใจได้อหัน ดีใจได้อแบบพี่น้องเลยเนาะกะดนๆ กะพ่อเทื่อนึงว่าซั่นเนาะ กะบ่ได้ ค่อยมีโอกาสปานใดนะพี่น้องเลย เมื่อนี้ถือว่าโชคดีหลายทางทีมงานบอต้าเพิ่นเข้ามาสนับสนุนน้องๆนักเรียน ทางโรงเรียนประถม ทางโรงเรียนประถมบ้านโคกประวายเฮาต้องขอขอบคุญขอบคุณในหลายๆเด้อเนาะ
ทางครอบครัว
จับไว้ลูกเอ้ยมันสิบินไปทุกที่เลยได้อฮะ
เลยมา
เป็นจังได้อิ่มบ่กลุ่มนี่ลูก อิ่มแซ่บบ่ แซ่บอยากให้เพิ่นมาอีกบ่ลูก ฮะ อยากให้มาโอ้อยากให้เพิ่นมาอีกบ่ โดย เจ้าพี่น้องเลย บ่ต้า น้องๆนักเรียนว่าอยากให้มาเรื่อยๆบ่ซั่น
อยากให้มาเรื่อยๆ
<laughs> อยากให้มาเรื่อยๆเด้อเพิ่น
ถ้าอยากให้มาเรื่อยๆแล้วก็เก็บทางเก็บเหงื่อเด้อ
อ่าน
ถ้ามาบ่ได้ก็บ่เก็บนี่บ่มาได้
ยินบ่อันเพิ่นเว้าเนาะ
แล้วบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะตอนแรกก็แม่ครูเอ้ยเนาะบอกให้น้องๆเพิ่นนั่งอยู่นี่เด้อ
โดย
ไปเอาขนมมาบาดนี้
โอ้ยังมีแจกอีกบ่
ยังมีแจกอีกอยู่
บ่ยังมีแจกอีกได้ลูก เนาะ โดย
อยากให้เพิ่นกินยังอิ่มเรียบร้อยก่อนบาด
โอ้
ของหวานมาแจกบาด
มีหวานมีขนมว่าซั่น
มีขนมบาด
โต ถือว่า โชคดีหลายมื้อนี้เนาะ โชคดีโชคดีลูกเอ้ย
ให้เพิ่น
พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ขั้นตอนที่สองก็คือทางทีมงานบอต้าเพิ่นสิมาแจกกันนะขนมต่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้น้องๆนักเรียนก็กำลังจัดแถวอยู่เข้าแถวอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย ถือว่าคึกคืนสมควรอยู่โรงเรียนประถมมื้อนี้ ต้องขอขอบคุณขอบคุณสาวเมย์หลายๆ
โดยทางสมัยก็เป็น
<laughs> เลย
ผู้ซอยในทางทีมงานบอต้าไปแล้วพี่น้องแต่ที่จริงก็เป็นของผู้ใหญ่ใจดีคนทางฝั่ง้
โอ
ทางต่างประเทศเนาะ
บ่ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งแล้วก็รวมไปถึงทีมงานสาวเมย์บอต้าหั่นแหละเด้อ
โดย โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งจังใดก็ขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพเข้มแข็ง
ถูเนาะ <laughs> ขอขอบใจทางไปปูคือกันเนาะพี่น้อง
โดย สาวเมย์กับเพิ่นก็กำลังท้องเนาะตอนนี้เนาะ
แม่มีน้องแล้ว
ขอแสดงความยินดีหลายๆเด้อ
โดยขอบใจ
จักเพิ่นสิเป็นแม่หญิงผู้ชายพี่น้องเอ้ย
แม่หารอรุ่นเนาะพี่น้องอีก4 เดือน
ค่ะรอรุ่น ตอนนี้ก็5 เดือนแล้วบ่
หาเดือนแล้วเนาะ
เจ้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็ลมลม
เอออยู่กลางนั่งบ่
สามีนา แฟนบ่จิตได้อเนาะโอ
โอ้ ยเป็นไรพี่น้อง้เอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเอ้ยกัน
ว้า เพิ่น
พาเพิ่นมาออกงานน้ำมานี่
บ่
โอ้ยเอาสบายดีเด้อสบายดีสบายดี ครบเลย
สามีนาอยากได้แบบนั้นบ่
ได้เพจได้บ่
เจ้าสิไปติดเด้อหาเจ้าไปอยู่ใกล้ละ
ก่อนเลยฉัน
<laughs> ก่อนเลย เออ
โอ้ยเนาะ
เพิ่นอยากได้ฟ้าแฝดสามีนาเพิ่น
ดูเรื่องแบบนึงเด้อ
เตอ
เออเป็นหนึ่งได้เดี๋ยวจะถ่ายรูปแบบนึง
น้องๆเพิ่นดีใจได้บ่จิตได้
โอ้ยเนาะ
เพิ่นว่าอยากให้มาเรื่อยๆว่าซั่น
อยากให้มาเรื่อยๆเลย
โดยอยากให้มาเรื่อยๆว่าซั่น
อันนี้ก็จุดประสงค์ของทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดยต้องขอขอบคุณขอบคุณจังใดกันเนาะ
ได้ถ่ายรูปก่อนเนาะ
ตอนนี้ทีมงานวอต้าเพิ่นกำลังจัดแจงพี่น้องเอ้ยสิแจกขนมแล้วก็มีเงินน้ำพร้อมว่าซั่นเนาะ
น้ำไห้ป้า
<laughs> จะเอาขนมให้น้องๆนักเรียน
มารับของน้องเมื่อเด้อน้องๆเด้อ
นี่ล่ะไปนะแม่เข้าแถวนะโมลูก ไปเข้าแถวเด้อ
ตำเก่าปีกายนี่
มาเต้าผู้ ตึบหนึ่ง
ให้
<laughs> นักเรียนพิเศษ
จะเป็นยังไง
แต่กะคือเว้าเด้อเนาะ
ไหม
มีจำกัดพี่น้อง มี172คนเงินเนาะ เหลืออยู่
คืนนะ
แต่ว่าเงินนี่จำกัดเด้อ เอา โอเคเนาะ มา
เอ็นหน่อยเดี๋ยว
แม่น้องมินตา พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทางทีมงานบอต้าเพิ่นเอาขนมให้น้องๆนักเรียนต่อพี่น้องเลย เพราะว่าหลังจากที่กินข้าวเปียกแล้วเนาะ ก็มาต่อกันที่ เอาขนมต่อพี่น้องเลยถือว่าน้องๆนักเรียน มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสพี่น้องเลยมื้อนี้โอ้โชคดีหลายว่าซั่น
เอาใช้ผู้ใดบ้าง บอกที่บ้าน ต่อแถว
<laughs> บ่จิตเพิ่นก็อยากไปต่อแถวว่าซั่น <laughs> อ่า เออ
มาบ้านมาเนาะ
<laughs>
โอเค ได้เงินแล้วก็ไปเอา
ก็พี่น้องเลย
มา
อย่าพาแตกแถว
ขอบใจก่อนได้เด้อ
เลย
ขอบใจก่อนได้เด้อ ทุกนาที
พักผ่อนท่าเด้อลูกเด้อ จักหน่อยกลับมาอีกเด้อ
ยับมาพี้ เจ้าเพิ่นว่า
อ้าว อีนี่ แถวไผแถวมันอีกลูก แถวไผแถวมันอีก
แถวไผแถวมัน เบิ่ง เบิ่งแน่
เบิ่งดู เบิ่งดู
น้ำไผเคยดูนี่นะ
โอเค โอเค
โอเค
โอเค
เฮ้ย ขนมเด้อ โอเค โอเค โอ้ย เป็นแต่เพลงเนาะ พ่อพี่น้อง ขนม
มาแล้ว อย่าลืมมาเข้าแถวอีกเด้อ มาเลยเด้อ
กลับมาคือเก่าเด้อล่ะเด้อ
ได้เงินเมื่อไหร่สิเฮ็ดหยังเนาะนี่
ถือว่าได้เงินพร้อมคนละ 20,000 กีบพี่น้องเอ้ย เด้อ <laughs> ได้เงินพร้อมคนละ 20,000 กีบเนาะ เป็นเงินบาทไทยก็สิเป็น 20 บาทได้เนาะ 20,000 กีบเนาะ 20 บาทพี่น้องเอ้ย น้องๆ ได้เฮียน <laughs> น้องๆ ได้กินอาหารกลางวันอิ่มหนำสำราญ หลังจากนั้นแล้วก็มีขนมพร้อมเงิน
โอ้ย กำลังลุก
มีเงินพร้อมพี่น้องเอ้ย
อยากมีคือกัน
เอามา เอามาคืน บ่เนาะ เงินที่เหลือนี่สิให้แม่ครูเพิ่น เพราะว่าลูกน้องเพิ่นมาบ่ครบ ลูกน้องเพิ่นมาบ่ครบ ยังหลายคนอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าว่าบ่าวต้าสิเอาไว้ มันก็บ่แม่นเงินของบ่าวต้าแล้วนะ มันเพิ่นจัดการเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดกิจกรรมอิหยัง หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะ เพื่อสิ
สาวมีนาก็เข้าแถวบาดนี้ <laughs> สาวแวว สาวมีนาเข้าแถวแล้ว
เอาดังๆ เด้อ ดังๆ เด้อ เร่งแบบมา ก็ดังๆ เด้อลูกเด้อ ถามเลยขอบใจเพิ่นพร้อมกันเด้อ
สอง สาม เอาอีกลูก เอาอีก
ดีใจบ่ ดีใจ เรื่อยอีกบ่
แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่
เว้าไหม ยังให้มานี่มันค่อยโพดเลย นับ 1 สอง สาม นับ 1 สอง สาม เร็ว
เริ่ม
ผู้ใดแน่จื่อท่าหักกายนี่ เอ้า บ่ สามสาวเจ้านี่มีไผแน่จื่อนี่ ไผหักกายเป็น ไผแน่ท่า
ลืมแล้ว โอ้ย
จังใด สิให้เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมหยังเนาะ เบิ่ง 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 คิดก่อน คิดก่อน ไชโยบ่ ไชโยบ่ หนึ่ง สอง สาม
เอาแบบง่ายๆ คือให้ทางน้องๆ นะเว้าอันน่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สิเด้อ บัดนี้เด้อ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย งามแล้วบัดนี้ก็ได้
คักแล้วเนาะ
เอ้า จบบ่บัดนี้ จบ เอ้า จังใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน
เลิกแถวบ่
สบายดีพร้อมกันเด้อ สบายดีพร้อมกันก่อนแน่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สบายดี โอเคครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค
เลิกแถวเด้อบัดนี้
เลิกแถว
<laughs> ลงกันแล้วบาดนี้วะ แต่คุณลูกผู้ภัยเบิดบาดนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เบิดเท่านี้พี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็ได้ ถือว่าคึกคื้นสมควรอยู่โฮงเฮียนเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็มีทางทีมงานบ่าวต้าเพิ่นมาช่วยเหลือเนาะ มาสนับสนุนน้องๆ นักเรียนพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆ เด้อเนาะ แล้วก็ที่เข้ามาเยี่ยมยาม ที่ลงมาเยี่ยมยามโฮงเฮียนเฮาในมื้อนี้ ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าตอนนี้น้องๆ นักเรียนก็เมือเบิดแล้วบัดนี้ ยังแต่ทีมงานบ่าวต้าเนาะ สิไปทางใดต่อบ่าวต้า
ก็คือว่าอะไร มื้อนี้นะ วันนี้มีแผนไป
โดย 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 จังใดก็ทางโฮงเฮียนเฮาต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ เด้อ เบิดสุขุนสุคน พร้อมทีมงานบ่าวต้าเนาะ ก็ฝากขอบคุณขอบคุณไปเถิงทางผู้ใหญ่ใจบุญ แล้วก็ขอให้บ่าวต้าพร้อมทีมงานจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีใหม่เด้อ ปีนี้เด้อ <laughs> สาธุ เช่นเดียวกัน โดย อ้าว เบิดสุขุสุคนสบายดี โดย พ้อกันใหม่
พ้อกันใหม่เนาะ
มาเยี่ยมมายามเรื่อยๆ ในเด้อ
โดย โดยเนาะ
โดย
ได้ซะเนาะ
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กะหลังจากที่เลิกโฮงเฮียนแล้วเนาะ กะมีทางทีมงานบ่าวต้าเพิ่นเข้าไปแจกข้าวเปียกให้น้องๆ นักเรียน เลี้ยงอาหารกลางวันให้น้องๆ นักเรียนแล้วเนาะ ตอนนี้กะทางเพิ่น แล้วกะพร้อมด้วยทีมงานของเพิ่นกะได้พากันกลับแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตากะได้ขึ้นมาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย จังใดกะมื้อนี้แม่น้องมินตาสินะ เอาเงินที่ทางนะบ่าวต้าเพิ่น ให้อะไรพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางบอต้าเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ แม่น้องมินตาสิมาอ้างบ่นะก่อนว่า เราสิรู้สึกแบบใดพี่น้องเอ้ย ก็เป็นเงินจำนวนอยู่400,000 กีบพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่นะเรายังบ่ทันได้ฮู้ได้ว่าแม่น้องมินตานี่ได้เงินพี่น้องเอ้ยเนาะ มาบ่นะข่อยมีแนวสิอ้างเจ้าได้มื้อนี่ <laughs> สิเอาเงินอ้างบ่นะเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เราบ่ได้ฮู้ได้ว่าแม่น้องมินตาได้เงินหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บรรยากาศมื้อนี้น่ะหนาวหนาวพี่น้องเอ้ยลมแห้งกว่าปกติมื้อนี้ถือว่าเมื่อวานนี่ว่าลมอยู่ห่างบ่ลมปานใดเข้ามาเข้ามา
เป็นตาไปฮอดบุญธาตุอยู่บ่
มื้อนี้มีแนวสิอ้างได้มื้อนี้
สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
มีแนวสิมาอ้างเจ้ามื้อนี้
อ้างหยังเนาะบาดนี้เบิ่งน้ำแน่
ข่อยได้เงินมาแต่ไสเจ้าวะ
อ้าว เงินข่อยนั่นแหล้วเอามา โอ้ได้เงินบ่นี่
แม่น
โอ้ย
จะฮู้บ่ว่าข่อยได้เงินมาแต่ไสมานี่
บ่ฮู้เนาะ ได้มาแต่ทางไหนล่ะ
ข่อยได้เงินจาก
อย่าบอกได้ว่า
<laughs> บ่แม่ใจจะคิดเลิก
โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่ได้
<laughs> อันนี้ พอดีมื้อนี้มีทีมงานบ่าวต้าเพิ่นเข้าไป้เลี้ยงอาหารกลางวันให้น้องๆนักเรียนเพิ่น
โอ คันว่าช่างอีกใครแน่เห็นอยู่เนาะเพราะว่า
เห็นบ่
บ่ตอนเฮาออกไปว่าสิออกข้างนอกก็เลยเห็นบาต้าอยู่หั้นนะเห็นบาต้าเพิ่นเข้าไปในโรงเรียนอยู่ ก็บ่ได้ถามน้องเพิ่นเนาะ
ก็ เพิ่นไป เลี้ยงอาหารกลางวันหลังจากนั้นล่ะก็มีข้าวต้มขนมพร้อมได้มื้อนี้นะ
เลี้ยงอาหารเด็กน้อยนักเรียนเฮา
แม่นมีเลี้ยงข้าวเปียกแน่แล้วก็มีขนมพร้อมแน่
โอ้ย
มีขนมพร้อมแล้วก็มี เงินพร้อมอีก
โอ้
แจกให้น้องๆนักเรียนหั่นนะเจ้าว่าคนละเท่าใดเจ้าว่า
เสียดายข่อยบ่อยู่เนาะ
เจ้าพาออกข้างนอกโพด
จักแล้วเนาะคนเท่าใดได้คนเท่าใดแล้วนี่
น้องๆนักเรียนน่ะเพิ่นได้คนละ20,000 กีบ
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย
คนละ20,000 กีบแต่ว่ามินตาเพิ่นน่ะมัวแต่ให้
บ่ได้นำหมู่ซ้ำ
บ่ได้น้ำโมน้องมินตาเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
เออ
กะแต่ว่าบัดนี้ น้องๆนักเรียนเพิ่นได้คนละ20,000 กีบ หลังจากนั้นล่ะเพิ่นให้ครูบัดนี้นะ
ให้ครูแน่
เพิ่นให้ในครูล่ะ
โอ้มีทิปให้ครูอีกพิเศษต่างหาก
มีติปให้ครูพร้อมคนละ จะทอยเบิ่งจะว่าเท่าใด จะลองทายเบิ่ง
500,000
ฮะ
400,000 400,000เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย
400,000 ก็เป็นเงินอยู่
โอ้
400,000 กีบพี่น้องเอ้ย
หลายเติบเลยนี่พี่น้องเอ้ย
เป็นเงินอาณาผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
แม่นก็ถือว่าหลายพี่น้อง เพราะว่า400,000นี่ห้วย
เป็นเงินกีบลาวเฮาเท่าใด
ไปตัดอ้อยเป็นเดือนพุ่นเลย
โอ้ยพูดแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่เป็นเงินกีบลาวเฮาแล้วนี่นะ
โอ้บ่แม่น <laughs> เป็นเงินบาทไทย
แล้วเงินบาทไทยนี่ก็ตกอยู่
กะ ประมาณ
600 ພຸ້ນบ่แหละบ่หรือว่าจั่งใด เกือบเข้า600
แม่นแม่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
500 ปลาย
500 กว่าๆพุ่นใดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เหยียบเข้าตาแล้ว
จังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อที่ ให้ทางทีมงานบอต้าเพิ่นเนาะมาเป็นสะพานบุญที่มอบ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ทางโรงเรียนแล้วก็ได้มอบเงินให้ทางครูในมื้อนี้เนาะแม่น้องมินตาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อ
ขอบคุณ ขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นให้มาส่ำใดก็ขอให้ไหลกลับคืนหาเพิ่นเป็นร้อยเท่าพันเท่า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อเนาะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่ว่าสิเฮ็ดงานเฮ็ดกิจการอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปเมื่อหน้า สาธุ
ขอให้ราบให้ลื่นเนาะ โดย ทางบ่าวต้าแน่พี่น้องเอ้ย โดย ทางเพิ่นก็เป็นสะพานบุญ หรือว่าทางผู้ใหญ่เนาะ
รวมไปถึงทางบ่าวต้า โดย เด้อเนาะ พร้อมด้วยครอบครัว แล้วก็พร้อมด้วยทีมงานของเพิ่น ขอให้อยู่ดีมีแฮงเนาะบ่าวนาเนาะ
โดย
ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยในปีใหม่สากลที่จะเข้ามาในไวๆนี้ แม่น ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ยังอีกบ่กี่วันเนาะ นับถอยหลังได้เลยพี่น้องเอ้ย
แม่น นับถอยหลังแล้ว แล้วก็รวมไปถึงทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ โดย ที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้เนาะ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเช่นเดียวกันพี่น้องเอ้ย โชคหมานร่ำรวยตลอดปีใหม่เด้อเนาะ สาธุ
ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีปีเก่านี่ก็ได้
โดย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก็คือยุ่งยากอยู่ทางบ่าวนานี่ก็ได้ <laughs> เพราะว่าเนาะ ลงคลิปไปก็ FC เพิ่นมิ่นมาก็บ่ได้เดี๋ยวนี้นะ
ว่าจังใด
โอ้ คลิปมื้อก่อนนี่มีอ้ายเพิ่นบอกเนาะ มี FC ทางฝั่งไทยเพิ่นก็มิ่นมาบอก แชทมาหลิ้นหั้นนะ แชทมาบอก โอ้ แล้วก็โทรมา สอง สาม สี่ ห้าสายบ่ได้
คอมเมนต์บ่ได้บ่
มันมิ่นบ่ได้ว่าซั่น
โอ้
ความเข้าไปว่าสิกดความคิดเห็นมันหยังใด มันตอบบ่ได้นะ
โอ้ แล้วคลิปต่อไปได้บ่บัด
เออ ได้แล้ว แบบให้หลานเพิ่นเฮ็ดให้
โดย โดย จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่เข้าเบิ่งแล้วก็เข้าชมอยู่ตอนนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางเฮาได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะบ่าวนาเนาะ
โดย ฝากช่องนำเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่า ฝาก มันก็ค่อนข้างบ่ได้ไปทางใดแน่เนาะ มันอากาศมันก็ลมแฮงพี่น้องเอ้ย
แม่นๆ ลมหนาว ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ทาง สปป. ลาวเฮา
เดินทางนี่ก็ โอ้ย ลำบากเนาะ
ลำบากสมควรช่วงนี้เนาะบ่าวนาเนาะ
แม่น ขี่รถจักรนี่ ลมแฮงเนาะ มันโล่งเด้
แม่น
ถนนใหญ่ ลำบาก นี่ก็บ่ได้ค่อยออกไปทางไหนพี่น้องเอ้ย
สำหรับจำนวนเงินนี่ก็พอดีถึกช่วงบุญเทศกาลพระธาตุอิงฮังพี่น้องเอ้ย แม่น้องมินตาก็สิเอาไปทำบุญต่อ แล้วก็
สิได้ไปนำเพิ่นนี่แหละ
<laughs> สิเอาไปทำบุญแน่ แล้วก็ พาลูกๆซื้อเครื่องซื้อของอยู่ในงานบุญຫັ້นล่ะพี่น้องเอ้ย สิได้
จุบข้าวปุ้นหลายถ้วยอยู่เด้
โอ้ ดีแหละเนาะ สมควรแล้วนี่ แม่น้องมินตาก็ต้อง
ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนเนาะ โดย ทำบุญทำทานพี่น้องเอ้ย
เพราะว่างานเทศกาลบุญพระธาตุอิงฮังนี่ก็ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็พอดีถืกช่วงบุญซ้ำเพิ่นเอาให้นี่ก็ได้ สาธุเนาะ สาธุบุญค้ำนำสู่เด้อ เอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย โอเค พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อ ไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สบายดี